สะใจถ้าสะใจ อ่าก็ไปด่านสองกันต่อเลยนะครับด่านอะไรท่าเรือนะครับ
Let's go.
มา โหตัวเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง นี่อยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย แจกโฆษณากันซะ มาทำไมลงมานี่ลงมานี่สูงไป กาอากาศกลับไป หืมกูไม่ตายอีกแล้ว
Help me!
ช่วยไปแล้วช่วยแล้วบอเฮลช่วยไปแล้ว
Reload.
หล่นมา เปี้ยงเปี้ยง ยังไงต่อวะ โอ้ที่มันเย็นนี่มันเพราะคดีอะไรวะเนี่ย ช่วย ยิงตั้งแต่ช่วงหลังครับ เออบอยแบบบอยบอยแบบบอยแบบมาทำไม หืม ลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่ ลงมานี่ลงมานี่ เกมนี้มีอะไรยิงยิงหมดแล้ว ยิงได้ทุกอย่างอยู่เป็นตัวประกันโอ้โหเกือบเกือบไปแล้ว เพื่อเมาส์ผมช้ามาก หืม
Reload. Please don't shoot!
แน่แน่ โอ้โหโอ้โหมันมันสะบัดไวมาก ยิงยิงทุกอย่างแม้แต่โทรศัพท์ตู้ตู้โทรศัพท์อ่ะมาไม่รู้ไหม ยิงไปยิงไป
Don't shoot!
เนี่ย
Magnum.
อ๋ออันนี้ก็ได้แม็กอุ้ยโอ้ยแม็กนัมเกือบเกือบหล่น นี่ไง ขึ้นมาทำไม อืมจุกจุก จุก จุกเอาไม่จุกฮะ อ่านี่ก็จะยิงยิงป้ายโฆษณาให้ร่วงโอ้ปืนมันแรงขนาดนี้เลยเนี่ย จะเฮ่อะไรนักหนา อ่านี่ก็อ๋อผ่านอันนี้นะ ขึ้นเรือแล้วครับกระโดดขึ้นเรือไปแล้ว เอาลอยละลอยละลอยละ จุกไป ยิงทุกอย่างครับตอนนี้เป็นช่วงหรือมาทำลายเขาวะเนี่ย ฮึ กระเด็นไปซะ อ้าวอ้าว โหพระเอกพระเอกมันจะเก่งไปไหนเนี่ย คนเดียวทั้งงาน เอาละโอ้ยพอครัวมาโผล่มาทำไม นี่ไง ยิงกองล่วงเอ้ามีกองมีกอง จะต้องเล่นซะแล้วฮะ อ้าว โอ้ ลืมไปแล้ว เฮ้อะไร เอาโอ้เอาอีกแล้วมันมามามาทำไมตึงตึงตึงอ้าว เอาตีต่อ ตึงอ้าวไม่ทันละ เอ่อขวาแล้วกันครับ
Help me!
เฮลมีอีกอีกแล้วอีกแล้ว เออคือผู้ร้ายนี่เป็นแฝดกันหรือไงเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเด๊ะ แต่ประเด็นคือทำไมผู้ร้ายมันหน้าตาดีทุกตัววะ หืมโหมันมาทำอะไรกันในห้องวะเนี่ย หืม เอาอีกแล้ว อู้ลุงลุงทำอะไร ไปต่อเลี้ยวขวาครับ เจอหรือไม่ ในที่นี้อาจจะ
Somebody help me!
จื้อช่วยมันได้อย่างไร ยิงทันได้ไงวะเมื่อกี้ อ่านะครับ ห้องต่อไปอีกเข้าทุกห้องเลยไหมเนี่ย คือมาทำอะไรกันเยอะแยะ
Reload.
เฮ้เฮ้ทำไม อ่าอย่างอย่างไร คือถ้ามันช่วยกันยิงผมว่าเรียบร้อยไปนานแล้วนะ มันต้องมีการโอ้โหลุงลุงเอาอีกแล้ว โอ้โห ผ่านตรงนี้ขึ้นมาแล้วครับ นี่ก็จะเป็น
Help me!
บาร์น่าจะลักษณะจะเหมือนบาร์ โอ้โหมันมันหลอกล่อครับ เอายิงเข่าเจ็บ อู้โอ้โห โอ้เมื่อกี้กระกระชากไปนิดหนึ่ง อะไรพ่อหนุ่มจูกโดนไปสองเม็ด โหลีลาเยอะอีกจะยิงก็ยังลีลา อือหือ โอ้โหตกใจหมดตกลงมันไม่รู้เรื่องเลยไหมเขายิงกันเนี่ย
Somebody help me! Somebody help me!
อู้อ้าวเฮ้ยยิงทำไมเนี่ย หมุนหมุนไปบังคับเรือเล่นเลยนะ เอ๊ะ
Help me!
อู้เอาอีกแล้ว อืมได้ช็อตกันครับ โหห้าตัว เพราะจากนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับแค่ยิงกระสุนไปเรื่อยๆนะไม่ต้องสนใจตัวมันมากเท่าไหร่เลย ยิงแต่กระสุนอย่างเดียว เออคือลูกซองมันเหมือนไม่ได้แรงกว่าปืน ปกติเลยนะ เออ ไอ้อื้อหือเกือบ อ่านั่นไง แล้วยังไงแล้วยังแล้วยังอู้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  คือกดไม่ติด <laughs> หล่นไปหล่นไปหนูหนูเอาอีกละเอาอีกละ นี่ เมาส์เป็นอะไรวะเนี่ย โอ้โห เหลือสองเลย เอาเรียบร้อยครับตัวประกันตามหนึ่งตัวสมควรนะ